<laughs> เรามาดูครับ ศาสนาพุทธ 6.75% ของ 1,400 ล้านคนนะครับ คริสเตียน 1.89% แล้วก็มี เต๋าของศาสนาจีนเองนะฮะแค่ 0.54% อิสลาม 0.46 คาทอลิซึมใช่ไหมก็คือ 0.41% อีกศาสนาอื่นที่เป็นคนจีนคิดขึ้นมาเองดีบ้างไม่ดีบ้างใช่ไหมฮะ 0.40% แต่ที่เราน่าทึ่งมากและตกใจมากๆก็คือสำหรับชาวต่างชาตินะฮะว่า เป็นไปได้ไงอ่ะเราจะมาบอกว่าเขาไม่มีศาสนาตั้ง 89.56% นะครับ จริงๆแล้วพวกเขา ไหว้บรรพบุรุษ เพราะคนจีนเขาก็คิดว่าเขากตัญญูใช่ไหมต่อบรรพบุรุษของตัวเองก็คือไปไหว้บรรพบุรุษของตัวเองที่เสียชีวิตแล้วใช่ไหมฮะไปไหว้ชิงมิงแล้วไหว้เจ้าที่บ้านทุก วันตรุษจีนหรือวันเทศกาลเนี่ยใช่ไหมครับ
แล้วอย่างนี้ขอโทษนะคะแล้วอย่างนี้อย่างที่เขานับถือพระเจ้าอะไรพวกนี้ถือเป็นศาสนาไหมคะ
แต่ พระพุทธเจ้าใช่ไหมฮะ
เทพเจ้าต่างๆ
เทพเจ้าต่างๆอันนั้นคือน่าจะเป็นอีกนิกายในหนึ่งของศาสนาพุทธนะคะแต่มันไม่ถือกับเท่าที่ผมอยู่เมืองไทยอ่ะมันต่างกันนะคะมันต่างกัน
อืม
แต่เขาก็คล้ายๆแบบไหว้เจ้าอะครับคล้ายๆไหว้เจ้า <laughs> นะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เมื่อ ผมย้อนถึงประวัติศาสตร์นิดนึงก็คือเมื่อ 1967 ถึง 1976 10 ปีนี้หลังจากประธานเหมา เขามา บริหารประเทศโดยคอมมิวนิสต์ใช่ไหมฮะเขาก็ไม่เชื่อว่าการศึกษา หรือ วัฒนธรรมศาสนาพวกนี้จะช่วยพัฒนาประเทศชาติได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ ล้างหมดเลยกวาดล้าง10 ปี บางท่านน่าจะทราบนะฮะกวาดล้างไปหมดเลยห้ามเรียนหนังสือ โรงเรียนปิดหมดทุกแห่ง10 ปีนะครับ เมื่อ40 กว่าปีที่แล้วใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธอะไรศาสนาต่างๆเนี่ยถูกทำร้ายหมดเลย คนจีน10 ปี มันก็สามารถที่จะทำให้เราเป็นพฤติกรรมได้แล้ววัฒนธรรมเขาเชื่อจะเปลี่ยนไปหมดแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นหลังจากนั้น คนที่นับถือศาสนาพุทธคนที่นับถือศาสนาอย่างอื่นจะน้อยลง ซึ่งปัจจุบันประธานาธิบดีของจีนหรือผู้บริหารของจีนคอมมิวนิสต์เขาจะรู้เลยว่าปัญหาของชาติปัจจุบันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือ คนจีนไม่มีศาสนาต้องควบคุมด้วยกฎหมายที่เข้มงวดมาก ถึงจะอยู่ได้ 1,400 ล้านคน นะครับ นะเรา ตกใจเนาะ <laughs> แต่ก็จะมีคนจีนส่วนหนึ่งที่มาเที่ยวประเทศไทยอยากจะมาสัมผัสศาสนา